สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับแจ๊ส JazziiMe นะคะ วันนี้นะคะแจ๊สจะมาแต่งหน้าลุคนี้นะ เป็นลุคที่แจ๊สแต่งไปทำงานบ่อยมากๆ แต่งง่ายมากๆ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นลุคที่แบบเพื่อนๆมือใหม่สามารถแต่งตามได้แน่นอนค่ะ ลุคที่ได้ก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ ตาก็จะประมาณนี้ คือมันจะเป็นลุคที่แบบออกแนวไม่ได้หวานมาก ออกแนวเป็นสาวขี้อ้อนขี้อ้อนนิดนึงเนาะ สามารถแต่งได้ทุกวัน สามารถแต่งไปไหนก็ได้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาเจอแจ๊สที่หน้าสดแล้วนะคะ ในหน้าร้อนแบบนี้การเตรียมผิวอะค่อนข้างสำคัญมากสำหรับคนผิวมันแบบพวกเราเนาะ เพราะฉะนั้น product ที่จะเลือกใช้ในการเตรียมผิวนะคะ ก็จะเป็นเนื้อน้ำทั้งหมด แต่อันเนี้ยจะเตรียมผิวมาเรียบร้อยแล้วนะ จะจะใช้โทนเนอร์ในการเช็ดทำความสะอาดหน้านะคะ จากนั้นตามด้วยเซรั่มเนื้อน้ำนะคะ แล้วก็ต่อด้วยกันแดดเลย ซึ่งแจ๊จะใช้กันแดดเป็นมอยเจอไรเซอร์ไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าต่อกัน ก็เดี๋ยวจะจะลง primer ก่อนนะคะ เป็น primer ตัวนี้ของมิลเล่นะคะ Snail Bright Primer ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกนะ ตัวนี้ผิวสวยมาก คือทาเดียวๆอ่ะก็คือผิวจะ pop up ขึ้นมาเลย เขาจะช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ คือไม่รู้สี finish ที่ได้มันจะดูแบบมีความชุ่มชื้น แล้วก็ผิวสวยอ่ะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะ แล้วเนื้อเขาเกลี่ยง่ายด้วยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือทาแล้วนะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ทา ผิวสวยจริง วันนี้อาจจะตาบวมนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะ เพิ่งไปดูหนังมาแล้วแบบร้องไห้ตลอดเรื่อง เห็นปะ ผิวมันแบบแค่นี้ก็คือผิวก็สวยขึ้นมาแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็นรองพื้นที่แจ๊จะใช้วันนี้นะคะ ก็คือตัว Maybelline Super Stay Lumi-Matte Foundation นะคะ ตัวเนี้ยผิวสวยมาก แต่แจ๊บอกก่อนว่าก่อนหน้านี้แจ๊ดอะประสบปัญหานิดนึงนะ คือ finish ตอนแรกที่ลงผิวอะสวยมากค่ะ แต่ว่าระหว่างวันอะมันตกร่องแล้วก็เป็นคราบ คือแจ๊ดพยายามหา solution ในการแก้ไขมาเป็นเดือนอะจนตอนนี้แจ๊ดสามารถใช้ตัวนี้โดยที่ผิวไม่เป็นคราบไม่ตกร่องแล้วค่ะ ซึ่งก็คือการที่ลงสกินแคร์เป็นเนื้อน้ำนะคะ แล้วก็ต่อด้วยกันแดดตัวที่เป็นเนื้อน้ำเหมือนกัน คือพยายามใช้ให้มันเป็นเนื้อน้ำทั้งหมดนะ แล้วก็จะต้องมีวิธีการลงพวกรองพื้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแจ๊ดให้ดูเนื้อเขาก่อน เนื้อเขาเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดู คือเห็นไหมว่ามันเกลี่ยง่ายมากแล้วมันไปไกลมาก เนี่ยมันไปไกลมากๆ เดี๋ยวจะมาลงที่หน้าเลยนะคะ ซึ่งวิธีการลงเนี่ยแหละ คือแจ๊ดจะใช้แปรงในการลงนะ แต่ว่าเราจะทำเป็น stroke สั้นๆนะคะ เราจะปาดเป็น stroke สั้นๆ เราจะไม่ปาดยาวนะ เพราะถ้าปาดยาวอ่ะ มันจะเป็นเส้นๆ แล้วก็ลงจากหน้าแก้มออกไปอย่างนี้นะคะ การลงแบบนี้จะทำให้รองพื้นเราอ่ะค่อนข้างที่จะบางเบาเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะบิวเพิ่มได้ จากนั้นนะคะก็นำพัฟ cushion หรือว่าพัฟที่เราชอบใช้อะมามาตบอีกทีหนึ่งซึ่งจะจะใช้ตัวนี้เหมือนเดิม การตบอะจะทำให้ตัวรองพื้นอะติดอยู่ที่ผิวมากขึ้นนะคะ เกาะติดทนด้วย แล้วนี่นะคะก็จะเป็น before นะ ส่วนด้านนี้จะเป็น after ค่ะ แต่ตัวนี้อาจจะต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพราะจะรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะแห้งไว เซ็ตตัวได้ค่อนข้างเร็วมาก อันนี้ก็จะเป็นผิวที่ได้จากการลงรองพื้น Maybelline layer เดียวนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตัวเนี้ย finish ที่ได้จะเป็น semi matte เลยนะคะ เหมือนตามที่เขาบอก คือมันจะเป็น matte แต่ว่ามันไม่ได้ matte แบบ matte แป้ง matte แห้งอะแต่มันจะเป็น matte ที่มีความ glow นิดนึงให้กับผิวนะคะ มันก็เลยจะดูเล่นแสงเห็นไหม เดี๋ยวแจ๊จะขอลงอีก layer หนึ่งนะ พอจะรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้ปกปิดขนาดนั้น คือเขาปกปิดได้ในพวกแบบรอยดงรอยแดงนะคะ ตอนนี้รอยแดงของแจ๊ก็หายไปแล้ว แต่แจ๊อยากที่จะปกปิดอีกสักนิดนึง เห็นไหมว่ามันก็จะปกปิดขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น finish ที่ได้นะคะ จากการลงรองพื้นสอง layer นะ ระหว่างที่รอรองพื้นเสร็จตัวนะคะ เราก็จะมาจัดการงานคิ้วกันก่อนค่ะ วันนี้จะจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Anastasia Beverly Hills นะคะ สีที่จะใช้คือสี taupe ค่ะ มันก็จะมีสองสีเนาะ จะก็จะใช้สีเข้มที่หางคิ้ว แล้วก็สีอ่อนที่หัวคิ้วค่ะ อย่างที่บอกว่าลุควันนี้ก็จะเป็นลุคที่แต่งง่ายๆสบายๆนะคะ แต่งได้ทุกวัน ซึ่งลุคนี้เป็นลุคที่แจ๊สแต่งไปทำงานบ่อยมาก มันเร็วดีแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วก็เพิ่มความคมของหางคิ้วด้วย ดินสอเขียนคิ้วนิดนึงนะ จริงๆ อันนี้ไม่ใช่ดินสอเขียนคิ้วหรอก มันเป็น Eyeliner ที่ติดทนมาก ก็จะได้ประมาณนี้ แจ๊ก็จะปัดคิ้วด้วย Melinda Skinny Bow Mascara นะคะ สีที่จะใช้เป็นสี ศูนย์หนึ่ง Ash Brown ค่ะ หัวแปรงเขาอะเล็กมาก ประมาณนี้เลย เขาก็จะแบบเหมือนเข้าถึงทุกขนคิ้ว เจ๊ก็จะปัดย้อนมาก่อนนะ มันก็จะดูยุ่งๆอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเจ๊ก็จะปัดให้มันตั้งๆเป็นทรงข้างนี้ด้วย เขาก็จะอยู่เป็นทรงแบบนี้ทั้งวันนะคะ เห็นไหมว่ามันเรียงเส้นเลย เพื่อนๆคงเห็นแล้วว่าแจ๊ดอะถือตัว palette eyeshadow อยู่ ที่จะใช้ก็จะเป็น Charlotte Tilbury นะคะ ตัวนี้สีที่จะใช้เป็น Walk of No Shame Palette ค่ะ มันจะเป็นสีแบบนี้นะ ซึ่งสีอ่ะมันจะเป็น shimmer หมดเลย คนที่แบบแต่งตาไม่เป็นอ่ะจะแนะนำว่าให้ใช้แบบ shimmer นะคะ แบบ shimmer เม็ดเล็กๆนะ จะไม่ใช้แบบ glitter ที่เป็นแบบเม็ดใหญ่ เพราะว่า shimmer เนี่ยเวลาเรา blend เขาอะจะรู้สึกว่ามัน blend ง่ายกว่าปกติจะก็จะใช้สีอ่อนสุดก่อนนะ อย่าลืมเคาะ มาลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ สองข้างเลย ก็ปัดปัดไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ skill อะไรมาก เพราะว่าตัว shimmer มันมันสวยอยู่แล้ว จากนั้นจะก็จะใช้สีนี้นะคะ ในการลงที่พับชั้นตา เน้นที่หางตานะคะเห็นไหมว่าตาเราอ่ะก็จะมีมิติมากขึ้น แล้วก็ปัดมันออกไปนิดนึง แล้วก็ใช้หัวแบบนี้ สีเดิมลงไปที่ใต้ตานะคะ ให้ทั่วเลย ล้นลงมาหน่อยนิดนึงก็ได้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ขอเน้นตรงนี้อีกนิดนึง จากนั้นนะคะจะก็จะใช้สีนี้ ใช้แปรงด้านนี้เหมือนเดิมนะ ในการลงที่ใต้ตาเน้นตรงนี้นะคะ จะจะวาดจากตรงนี้มาที่ตรงนี้เท่านั้นนะ แล้วก็แบบเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมว่าตรงใต้ตาเราอะมันจะมีจุดหนึ่งที่แบบอยู่ตรงข้างในข้างใน แล้วมันจะเป็นเหมือนเหมือนสามเหลี่ยมนิดนึงอะค่ะ ตรงนี้ มันจะเป็นร่อง ร่องที่มันบรรจบกับตรงหางตาตรงนี้นะคะ จะก็จะทาตรงนั้น ด้านนี้ด้วย ตาเรามันก็จะมีความแบบขี้อ้อนนิดนึง ใส่ข้างบนนิดเดียว แล้วก็หัวตานะคะ นิดนึง เห็นไหมว่าด้านเนี้ย พอเราใส่ที่หัวตานิดนึงอ่ะ มันจะแบบ เรียกว่าพับตาข้างในดีกว่า พับตาตรงหัวตานิดนึงอ่ะ ตาเราจะแบบเหมือนมีมิติขึ้นมามากขึ้น อันนี้คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ทานะ ส่วนอันนี้คือทาแล้วนี่ จากนั้นนะคะ จะก็จะใช้สีนี้ สีนี้นะ ใช้นิ้วแตะเลยนะคะ แล้วก็ลงที่กึ่งกลางตา แล้วเราก็จะเขียนตานะคะด้วย อายไลเนอร์ดินสอก่อน ตัวนี้เป็นของ Dejavu นะคะ สีที่จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะ ตัวนี้ Dejavu Lasting Fine E Cream เนื้อนุ่มมาก เขียนแล้วมันไม่บาดขอบตา จะจะเขียนแค่จากขอบตาดำตรงนี้นะคะ ปลายขอบตาดำแล้วก็เขียนออกไป มองตรงๆนะ แล้วก็ใช้นิ้วกรีดมัน แล้วเขียน inliner ด้วยนะคะ จะจะเขียนตรงออกมาเลยนะ จะจะไม่แบบเขียนตามรูปตาเห็นป่าวว่ามันจะเป็นแบบประมาณนี้ มันจะเหลือช่องที่ตานิดนึง มองตรงนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราควรเขียนประมาณไหน จะจะวาดแบบจากตรงนี้แล้วก็วาดตรงออกมาเลยนะ แล้วก็ใช้นิ้วกรีด แล้วก็ตรงใต้ตานะคะ จะก็จะวาดจากตรงนี้ แล้วก็วาดตรงออกไปเหมือนกันนี่ อย่างนี้ เห็นไหม มันจะตรง มันจะไม่แบบไปตามรูปตาอย่างนี้นะ มองตรงเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นงานตาที่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาค่ะ วิธีดัดก็เหมือนเดิม ดัดจากโคน ขยับมากลาง แล้วก็ขยับมาปลาย แล้วก็ยกข้อมือขึ้น อย่างนี้ เห็นป่าวว่าตามันจะงอนขึ้น ค่อยๆขยับตัวที่ดัดขนตา ไปตามโคนกลางปลายเนาะ เห็นไหม ขนตาเด้งละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าที่ใช้วันนี้ก็เป็น Dejavu Cyber Wig นะคะ ตัวเนี้ยขนตาแบบยาวหนาขึ้น เพราะว่าเขามีไฟเบอร์ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะ วิธีปัดนะคะ จะก็จะปัดจากโคนขนตาแปรงเนี่ยเขาจะงอนๆมาให้เรานะ แบบนี้นะคะ มันก็จะแบบรับกับรูปตาเราพอดี จะจะมองแบบมองลงนะ แล้วก็ปัดจากโคนขึ้นไป จากนั้นก็จะกระพริบตานะคะ คือกระพริบตาไปด้วยปัดไปด้วยอ่ะ มันจะทำให้แบบขนตาเรางอนขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเยอะเลย แล้วก็ขนตาล่างนะ จะเอากระจกตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็มองก้มลง มันจะปัดง่ายกว่า ระหว่างนี้นะคะเราก็จะมาปัดแก้มกันนะ ที่จะใช้ก็จะเป็น Rare Beauty ค่ะ สีบริดตัวเดิม สีนี้มันค่อนข้างที่จะแบบอ่อน เพราะฉะนั้นอาจจะปัดได้เยอะนิดนึง ไม่เหมือนกับสีอื่นนะ ของ Rare Beauty มันจะค่อนข้างชัดมาก จากนั้นนะคะจะก็จะใช้ตัว Fixing Spray นะคะ ตัวนี้ อันนี้จะใช้ของ Beautilab นะคะ จากที่ลองใช้มาหลายครั้งแล้ว ตัวนี้ก็คือล็อกเมคอัพได้แล้วก็ผิวสวย ถือว่าเขาทำได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้ ราคาแค่แบบ สามร้อย กว่าบาท จะลงก่อนรอบนึงเนาะ ละอองค่อนข้างที่จะฝอยดีนะ จะชอบมันดูทั่วถึงดี ไม่ชอบอย่างเดียวคือรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแอลกอฮอล์แรงนิดนึง จากนั้นก็รอให้มันเซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้เราก็มาใช้ ที่ดัดขนตาไฟฟ้าปัดขนตาของเราให้มันงอนมากขึ้นเป็นทรงมากขึ้นเนาะ ทำจากโคนนะคะ แล้วก็ค้างไว้ แล้วก็ขึ้นมากลางๆ แล้วก็ค้างไว้ ให้เขางอนๆนิดนึงเนาะ คือมันต้องค้างไว้อะ อารมณ์เหมือนเราดัดขนตาแบบใช้ความร้อนเหมือนเวลาเราทำผม นี่แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย ก็ระวังมันร้อนนิดนึงนะ ถ้ามันโดนตรงขอบตา นี่ค่ะสองข้าง จากนั้นจะก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นที่จะใช้ก็เป็นตัวเดิมเลย เป็น GIVENCHY นะคะ ตัวนี้ สีที่จะใช้เป็นเบอร์สาม ตัวนี้นะคะ ที่มันเป็นสีหลุม แล้วก็จะเขย่ามันออกมา แล้วก็มาวนตรงนี้นะ ให้ตัวแป้งอ่ะมันกระจายไปทั่วพัฟ เพราะว่าเราจะลงแบบแค่เบาๆเท่านั้น ตัวนี้คุมมันดีมาก ตบแค่เบาๆนะคะ ตรงบริเวณที่เราคิดว่าแบบ เรามันก็คือทางหน้าแหละ ปัด blush on แบบฝุ่นนะคะ ซึ่งจะใช้ตัวนี้ Ashley Starlit Blusher Palette นะคะ สีติดมากนะ เบาๆ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหกสีอย่างนี้เลยให้เราใช้ จะจะใช้สีที่อ่อนที่สุด ซึ่งก็คือ สีนี้ สีด้านนี้นะ ปัดที่หน้าแก้มทับตรงนั้นนะคะ ดูสิ ขนาดเบามือแล้วนะ ปัดจมูกนิดนึง แล้วก็ใช้สีที่เป็นชมพูแบบ cool tone นะคะ แตะเบาๆนะ แล้วก็แตะที่หน้าแก้มบนแค่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะสเปรย์อีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราก็จะมาทาปากกันนะคะ ที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Cathy Doll Lip Booster นะคะ สีที่จะใช้เป็นสี ศูนย์สอง Breezy Peach ค่ะ ตัวเนี้ยปากเราจะ pop up ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นมันจะเป็นแนวแบบพีชอ่อนๆนะ เป็นพีชไม่เวียนหัว ถ้าใครอยากจะทาสีพื้นก่อนก็ได้นะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบชมพูนิดๆอยู่แล้ว เห็นไหมว่ามันจะฟูขึ้นมาเลย เป็นสีลิปที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะ คือแค่นี้มันก็โอเคละ จะขอเติมข้างในปากอีกนิดนึง เป็นสีของ Blair and Bliss นะคะ สีที่จะใช้เป็นสี สิบสาม Rise Up ค่ะ เข้ากันดีมาก เราก็จะใช้ตัว Hourglass นะคะ สี Diffuse Light นะคะ วนๆมัน จากนั้นก็จะใช้ตัวนี้อีกรอบหนึ่ง สามรอบแล้วนะ แล้วนี่ก็จะเป็น finish look วันนี้นะคะ ประมาณนี้ แต่งง่ายมากเห็นปะ แทบจะไม่ได้ใช้ skill อะไรเลย แล้วนี่ก็เป็น finish look ของวันนี้นะคะ แบบที่ทำผมเสร็จแล้ว จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ผิวที่ได้ระหว่างวันอะมันจะไม่เป็นคราบ มันจะมีความมันออกมานิดนึง แต่ว่ามันจะไม่หยา มันจะไม่เยิ้มนะคะ
พอเราใช้กระดาษทิชชู่ซับหน้านะคะ มันก็จะกลับมาผิวสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบให้แจ๊ดมาแต่งหน้าให้ดูแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือว่าอยากได้ลุคไหนแบบไหน ออกงานหรืออะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จะไปละค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง JazziiMe ไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย